สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ เอ เอส Play ครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลไทยลีก บี วาย ดี ซีไลออน ซิกส์ ลีกหนึ่งนะครับในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก วันนี้เป็นเกมในนัดที่ สิบ ของฤดูกาลนะครับไปกันที่ สนามกีฬากลางจังหวัดกาญจนบุรีนะครับหรือว่าสนามกลีบบัวครับพลังการ เอฟ ซี เจ้าถิ่นครับรับการมาเยือนของอยุธยา ยูไนเต็ด เกมในวันนี้ครับคุณผู้ชมอยู่กับคุณสมยศแดงยวนและผมสุประโชคหนวมนิ่มครับ เกมเริ่มนะครับอยุธยา ยูไนเต็ดครับในชุดเสื้อสีน้ำเงินคาดดำครับเขี่ยเริ่มเกมก่อนบุกจากขวาไปซ้าย ซีซั่นที่แล้วเจอกันในไทยลีกสอง สองเกมนี่เป็นพลังการนะครับที่ชนะไปกลับเลยครับ เอากระชากขึ้นไปเองครับปรัชญาจะฝากที่เกอร์สั้นไม่ได้ครับ บอลคืนไปถึงวันหลุดวันหลุดโอ้โห
อืม
ดูเลย
บอลดูง่ายๆครับไม่น่าจะเสียนะครับจังหวะนี้คืนไปก็ไม่มีอะไรครับภูมิชนกแต่ว่าจังหวะจับบอลเนี่ยครับนี่ครับโอ้จะเปิดแล้วก็ช้าไปครับต้องชมความขยันของแอนสจวตครับที่วิ่งไปบล็อกไว้ได้ครับนี่ครับและสุดท้ายก็ติดบล็อกแล้วก็มาซ้ำเข้าไปครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นาทีที่เจ็ดครับพลังการ เอฟ ซี ขึ้นนำอยุธยายูไนเต็ดนะครับจากรายงานสจวตครับ
วรวุฒินี่รูปร่างเสียเปรียบพวกแนวรุก ของพลังการแน่ครับ เปิดลูกนี้ครับอายซุนโขกทิ้งออกมา เก็บแถวสองเป็นของพลังการครับ โอ้โห
อื ม คุณอาคมเจริญสุขเลยครับนี่พยายามจะฟ้องนะครับ
อิสลามีบอกมีพันช์ครับมีชกเลยครับ
นี่ครับ โดน มือเหวี่ยงไปโดนเลยครับเนี่ย
ก็ไม่ได้กำหมัดนะครับ
ใช่ครับอืม
อยู่ไหนครับหาตัวอยู่นะครับ
อืม ให้ใบเหลืองครับ
อ๋อแค่เหลืองครับแค่เหลืองครับโอ้โหรอดไปครับ ศาสนพงศ์ครับทุ่ม ให้เกอร์ซันจับได้ยิงขวาลูกนี้ครับจะมุดเสาแรกครับแต่ว่ารถล้มตัวรับไว้ได้
อื ม ทุ่มให้แล้วก็ จับแต่งหนึ่งจังหวะแล้วกดด้วยขวาเลยนะครับยิงเสาแรกนะครับแต่
เดียโก้ เดียโก้ซานโตสยึกยักอยู่เปิด มาอย่าเสียอิสลามียิงลูกนี้กิติพงศ์ปัดเซฟซ้ำอีกทีก็ยังติดครับ
ซ้ำเข้าไปแต่ว่ากิติพงศ์ยังปัดออกไว้ได้ครับ จังหวะนี้ก็ปัดออกมาแล้วบอลก็ฉอกมาครับแล้วยิงซ้ำของไกเก้เลเมสครับ
ไปเอาครับดูเกอร์ซันครับเกอร์ซันล็อก
เอ้า
แหม่ล็อกแล้วหลักไม่ดีแต่ยังวนกลับมาได้ใหม่ โยกหนีกิติชัยครับเกอร์ซันยิงยัดโอ้โห
โอ้โห
ชนคาน ใส่เต็มหลังเท้าเลยครับลูกนี้
ยังไม่ออกครับบอล
มง ไข่เก้เข้าข้อยิงลูกนี้ครับโอ้โหพักอกแล้วจริงแต่ว่าหลุดกรอบออกไปครับแล้วก็พร้อมกับเสียงนกหวีด
โอ้โห
หมดครึ่งแรกครับคุณสรายุทธจักรเงินครับเป่าจบสี่สิบห้านาทีแรกเจอภัสกรนี่ขยับขึ้นไปเล่นเป็นมิดฟิลด์นะครับภัสกรนี่ โอ้ยเสียบเข้าไปลูกนี้ไม่เจอบอลเลยครับอ้าวแล้วศาสนพงศ์นี่เพิ่งเหลืองไปนะครับเนี่ย
โอ้โห มีโอกาสนะครับที่จะโดนใบเหลืองที่สองได้ครับนี่ครับโยกหลบไปแล้วครับดีโก้โอ้โหเรียกไปเหยียบสไลด์มาโดนเต็มๆครับของดีโก้ซานโตสครับ
โอ้โห โอ้โหนี่จะเป็นอีกเกมที่พลังการโดนใบแดงอีกแล้วเปล่าครับ
โอ้โหจะโดนติดๆกันแล้วครับ
เกมนี้
เกมที่แล้วก็โดนไปนะครับ
ใช่ครับ
ดีโก้ บาดันก้า
อยู่ไหน
มาลาบอกว่าไม่มีอะไร
หาตัวครับหาตัวอยู่ไหนครับ
<laughs> มา มาลาทำมือบอกไม่มีอะไร
โอ้กระเป๋าหลังครับไปเลยครับ
อืมครับโดนใบแดงโดยตรงเลยนะครับศาสนพงศ์ศาสนพงศ์ไปย่ำเอาเต็มข้อเท้าซ้ายนะครับของดิโก้ซันโตสนะครับเปิดปุ่มแบบนี้เสี่ยงต่อการให้ผู้เล่นเก็บลูกเกิดบาดเจ็บครับ
คือดูตรงนี้ก็อาจจะเถียงยากครับ จับลูกนี้เอ้ายังล็อกหนียิงซ้ายครับกิจผมเอาบอลทะลักไปเข้าทางคอลาโดยิงลูกนี้โอ้โหตรงเลยครับตีเสมอครับอยุธยานาทีแปดสิบห้าครับเปาโลคอลาโด
คอราโดครับ อยู่ตรงนั้นพอดีครับรายงานสจวตอยู่ห่างไปครับตามที่สไลด์แต่ไม่ทันครับโอ้โหบอลโลคอนเนล ยิงสวนผู้รักษาประตูกิตติพงศ์ภูเตี่ยวเชือกเข้าไปครับ
เปิดไปถึงด้วยครับ จากกิจแทงต่อ ไคเกเลเมส ข้างในมีคอลาโดกับเดียโก้นะครับเปิดเข้ามาเสาสองโอ้ตวัดกลับมาหน้ากองเขตโทษยิงขวาลูกนี้ครับโอ้โห
โอ้โห
ยาเซียอิสลามีครับแซงนะครับอยุธยา
ต้องชมจังหวะวิ่งโฉบไปเอาครับของไกเก้เลเมสแล้วก็เปิดมาลูกนี้ครับเปาโลคอราโดครับจักรยานอากาศกลับหลังมาให้ครับโอ้โหแล้วมาเข้าทาง ยาเซียอิสลามีอยู่ตรงนั้นพอดีครับวิ่งสวนเข้าไปเลยครับกดเต็มข้อเท้าขวาครับตุงตะข่ายครับสองประตูต่อหนึ่งครับ
จาก ที่ผู้ตัดสินข้างสนามชูมาหกนาที ยังให้โอกาสนะครับคุณสรายุทธเจอสั้นเก็บบอลไม่อยู่ภูมิชนกครับหัวตูมเดียว ไม่ทันแล้วครับโอ้โหเป็นชัยชนะของอยุธยายูไนเต็ดครับแซงแบบสุดมันจริงๆครับเกมที่กลีบบัววันนี้ครับ
ก็เป็นอยุธยาครับที่บุกมาชนะปรังการ เอฟ ซี อย่างสนุกนะครับสองประตูต่อหนึ่งโดยเจ้าถิ่นครับปรังการ เอฟ ซี ได้ประตูขึ้นนำก่อนนาทีที่เจ็ดครับจากรายงานสจวตนะครับก่อนที่ปาโลคอลาโดครับจะมาตีเสมอนาทีที่แปดสิบห้า